พี่ลองเอา9ตัดดูครับ9 4 36แสดง มาครับ คราวนี้มาดูในเรื่องของอัตราส่วนกันบ้างซึ่งน้องๆหลายคนเนี่ย จะไม่ค่อยคล่องในเรื่องนี้ นะครับ เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูครับ เรื่องอัตราส่วน มาดูเลยครับอัตราส่วนนะครับ สามารถเขียนได้ดูหลายอย่าง 1. สามารถเขียนเป็นจุดๆ 2. อัตราส่วนคือเศษส่วนครับ ข้อนี้เขาบอกว่าต้องการทำให้เป็นส่วนอย่างต่ำการทำให้เป็นส่วนอย่างต่ำครับเราต้องหาเลขที่เราสามารถตัดได้ทั้งบนและล่างให้มันน้อยที่สุดเหลือน้อยที่สุด เราก็ต้องไล่ดูก่อนครับ36ก็คงต้องเป็น4ต้องเป็น9พี่ลองเอา9ตัดดูครับ9 4 36แสดงว่า9ตัดได้ครับเหลือ4นะครับ9ตัด63ได้ไหมครับ9อะไรนะได้63 9 7ใช่ไหมครับแสดงว่า9สามารถหาร36ด้านล่างได้แล้วก็9สามารถหาร63ได้ข้อนี้เลยตอบ7/4ครับเพราะ7/4เราไม่สามารถเอาอะไรตัดได้แล้วครับนี่เขาเรียกว่าอัตราส่วนอย่างต่ำครับ คณิตศาสตร์นะครับเขาชอบทำให้มันเป็นเลขต่ำๆแต่พอในระดับโตในระดับมหาวิทยาลัยเขาไม่สนใจแล้วนะครับเพราะว่าเขาบางอย่างใช้เครื่องคิดเลขได้คราวนี้มาดูกันครับอีกหนึ่งชุดตัวเลข 1080 หารด้วย 1620 จำไว้ครับเลขหลักพันเนี่ยเวลาเราตัดเศษส่วนเราตัดยาก เราก็เลยตัดศูนย์ออกไปก่อน พอตัดศูนย์ออกไปก่อนนะครับมันก็เลยเหลืออยู่แค่108กับ162คราวนี้เลขอะไรที่มันจะสามารถตัด108 108เนี่ยครับหลักการง่ายๆก็น่าจะมี9น่าจะมี12ถูกไหมครับ คราวนี้พี่ลองเอา9ตัดก่อนเลยดูด้วยกัน ต้องตัดบนตัดล่างได้นะครับวิธีการทำอัตราส่วนอย่างต่ำเอา9ไปหาร108เอา9ตัดนะครับก็ได้กลายเป็น12เอา9ตัดอีกครับไปเมื่อกี้เอา9ตัดแล้วได้กลายเป็น12เอา9หารหน่อยครับ9 1 9เหลือเศษ7เป็น72ถูกไหมครับ ถูกไหมครับหารได้นะหารเป็นนะ72 9อะไร72ครับ9 8 72แสดงว่าตัวนี้หารกันแล้วเอา9ตัดเราได้กลายเป็น18ครับพี่ขอเขียนนะครับ18นะครับ ก็เป็น12ส่วน18น้องหลายคนบอกจบแล้วนี่อัตราส่วนอย่างต่ำยังไม่ต่ำครับมีเลขอะไรตัดได้อีกบ้างขอเลขเดียวนะครับตัดบนตัดล่างได้ทั้งหมดเลย น้องหลายคนบอก6ไง เอา6ตัดเลยเพราะ6กับ12ก็ได้6กับ18ก็ได้ก็ตัดเลยครับไป6ก็ได้กลายเป็น2 6ก็ได้กลายเป็น3สุดท้ายเนี่ยครับนี่คือเรียกว่าอัตราส่วนอย่างต่ำ ฉะนั้นจำไว้ครับอัตราส่วนคือเศษส่วนครับ จริงๆแล้วทุกเรื่องมันผูกพันกันหมดเลยครับตั้งแต่ทศนิยมเศษส่วนอัตราส่วน แล้วก็ร้อยละ4เรื่องนี้ที่พี่พูดไปครับมันคือเรื่องเดียวกันหมดเลยแต่บางอย่างมันแค่เขียนคนละรูปแบบเท่านั้นเองนะครับคราวนี้มาดูต่อครับ เมื่อกี้เราทำเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำแล้วคราวนี้มาดูวิธีการเช็คว่า อัตราส่วนแต่ละอันมันเท่ากันหรือไม่ ยกตัวอย่างเช่นครับเขาบอกว่า4ต่อ5เท่ากับ8ต่อ10หรือไม่วิธีการเช็คอัตราส่วน หลักการง่ายๆก็คือ1พยายามทำ อัตราส่วนให้มันเท่ากันโดยการคูณเข้า นะครับเพื่อให้มันเท่ากัน ข้อนี้เราดูครับ4ส่วน5กับ8ส่วน10เท่ากันไหม พี่ก็ลองทำดูครับ เราทำ5ให้มันเป็น10ได้ไหมพี่ลองคูณ2ดูครับ แต่หลักคณิตศาสตร์นะครับพอคูณเข้าไปข้างล่าง อย่างเดียวไม่ได้ก็ต้องคูณข้างบนด้วย คูณล่างเลขอะไรคูณบนต้องเลขนั้นนะครับพี่ก็เลยได้กลายเป็น8ส่วน10เช่นเดียวกันแสดงว่า2ตัวนี้เท่ากันครับ แค่นี้ครับ นี่คือวิธีการทำอัตราส่วนให้มันเท่ากันโดยการคูณขึ้นคูณล่างคูณบนเพื่อให้มันเท่ากัน แต่ก็มันมีอีกวิธีหนึ่งครับแต่ส่วนมากหลักการเช็คก็คือจะชอบใช้ตัวนี้ซะมากกว่าเขาบอกว่า6ต่อ7เท่ากับ9ต่อ11หรือเปล่า วิธีที่2ครับคูณไขว้เลยครับง่ายสุดคือคูณไขว้คูณขึ้นไปด้านบนตลอดเลยครับคูณขึ้นไปด้านบนครับจำหลักการง่ายๆครับคูณขึ้นไปด้านบน ทะแยงเข้าไปเลยครับ11คูณ6ก็ได้กลายเป็น66ทันนะครับต่อมา7คูณ9ก็ได้กลายเป็น63สุดท้ายเท่ากันไหมครับ66กับ63ไม่เท่ากันนะครับ ไม่เท่ากันก็แสดงว่าข้อนี้อัตราส่วน2ตัวนี้คือไม่เท่ากันครับ ง่ายๆเลยครับ คราวนี้ลองมาทำดูตัวอย่างสักข้อ2ข้อ ว่าน้องทำกันได้หรือเปล่าถ้าทำได้เข้าใจพื้นฐานในเรื่องของอัตราส่วนทั้งหมดแล้วครับมา ลุยกันเลยครับข้อที่2เริ่มครับ มี5ส่วน9กับ15ส่วน27ทำเป็นเศษส่วนง่ายสุดครับ หลายคนบอกทำยังไงจะเอาคูณไขว้หรือจะทำให้มันเท่ากัน แล้วแต่เลยครับ ข้อนี้พี่ลองทำดูนะครับ พี่ลองคูณเลยกันเฮ้ย27งั้นพี่คูณ3เข้าไปครับ คูณ3ล่างก็ต้องคูณ3บนถูกต้องไหมครับ คูณข้างบนก็ได้กลายเป็น15คูณข้างล่างกลายเป็น27อ้าวแสดงว่า2ตัวนี้เท่ากันครับนี่คือวิธีการทำอัตราส่วนเช็คว่ามันเท่ากันหรือเปล่า คือทำให้มันเท่ากันเลยครับทำตัวน้อยให้มันเท่ากับตัวมากเอาใหม่ครับ39ต่อ4 35ต่อ49แล้วก็7ต่อ5ทำเป็นเศษส่วนครับ คราวนี้เราจะทำเป็นยังไงดีให้ได้49เราบอกเฮ้ยแล้วมันจะทำยังไงให้มันเท่ากัน5ทำเป็น49ไม่ได้7ทำเป็น35ลองดูครับว่ามันได้หรือเปล่า เราบอกก็ไม่รู้ว่า7ทำเป็น35ผมก็คูณ5เข้าไป ถูกไหมครับเพราะ7 5 3 5อย่าลืมนะครับคูณบนเลขอะไรคูณล่างต้องเลขนั้น พี่ก็เลยคูณเข้าไปครับ7 5ได้35 5คูณ5พี่ก็ได้กลายเป็น25ข้อนี้มันเท่ากันไหมครับ35ส่วน25กับ35ส่วน49ซึ่ง มันไม่เท่ากันเลยครับ ก็แสดงว่า2ชุดนี้มันไม่เท่ากันครับ นี่คือวิธีการตรวจสอบอัตราส่วนครับ น้องๆหลายคน ทำไปแล้วในเรื่องของอัตราส่วน คราวนี้มาลุยกันต่อเลยนะครับ พี่จะ สอนในเรื่องของอัตราส่วนร้อยละขยับไปดูต่อครับ ในเรื่องของอัตราส่วนร้อยละครับเราเอาแค่เบสิกพื้นฐานพอเราแค่มารู้จักว่า เวลาทำเป็นร้อยละเนี่ยมันทำยังไงทำเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยทำเป็นยังไง ลองมาดูกันครับแค่6ข้อเนี่ยครับ เริ่มเลยครับ ร้อยละ ร้อยมันคือต้องส่วนร้อยครับ จำไว้เลยครับจะเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์มันต้องส่วนร้อยครับเราต้องทำส่วนให้มันเป็นร้อย เริ่มนะครับ3ส่วน5ทำเป็นร้อยเราต้องคูณอะไรครับน้องๆคูณ20จัดไปครับ คูณ20คูณบนคูณล่างครับ พี่เลยคูณบนคูณล่างตัวแรกได้เป็น60ตัวนี้ก็ได้กลายเป็น100คราวนี้เนี่ยเราบอกแล้วถ้าคิด เป็นร้อยเนี่ยคิดยังไงคิดเป็นร้อยละนะครับ มันคือร้อยละ60แต่ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์กับร้อยละจริงๆแล้วคำพูดเดียวกันเลยครับ 60% ครับ เห็นไหมครับว่า มันไม่ได้ยาก เอาใหม่ครับ18ส่วน50ทำเป็นส่วนร้อยก่อนครับ พี่เริ่มเลยครับทำเป็นส่วนร้อยพี่ก็เลยคูณเฮ้ยอะไรทำเป็นส่วนร้อยได้50คูณ2ก็เป็น100ต่อมาครับคูณล่างก็ต้องคูณบนครับเห็นไหมมันหลักการเดียวกันเลย ในเรื่องของอัตราส่วน พอพี่คูณ2เข้าไปครับด้านล่างก็ได้กลายเป็นส่วน100ข้างบนก็กลายเป็น36ถ้าคิดเป็นร้อยละล่ะครับก็ได้กลายเป็น36ร้อยละ36ถูกไหมครับ แต่ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 36% นี่คือความหมาย ของมันครับ เอาใหม่ครับเมื่อกี้เป็นเศษส่วนเราทำกันเป็นแล้วแต่คราวนี้ถ้ามันเป็นทศนิยมล่ะครับ น้องหลายคนอาจจะทำทศนิยมไม่เป็น แต่หลักการง่ายๆเลยครับ เลขหลังทศนิยมเนี่ยครับหยิบมาให้หมดเลยครับมีเลขอะไรบ้างเราบอกมี0กับ6นะครับพี่ก็ใส่06นี่แหละครับ หยิบเลขหลังจุดออกมาให้หมดเลยครับ06มีกี่ตัวหยิบมาเลยครับหลังจุด นะครับแล้ว หลังทศนิยมเนี่ยมันมีกี่ตำแหน่งครับมี1มี2มี0ในตำแหน่งที่1มี6ในตำแหน่งที่2นั่นก็คือ หารด้วย0 2ตัวครับคือ100ครับ เราบอกแล้วถ้ามันมี3ตัวล่ะครับ ก็หารด้วย0 3ตัวครับก็คือ 1,000 ครับ ฉะนั้นข้อนี้เนี่ย0 6 หารด้วย100มันคือ6ส่วน100อะครับ6ส่วน100คิดเป็นร้อยละมันก็คือร้อยละ6ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 6% ครับ จบ นี่คือการเขียนในรูปแบบของร้อยละหรืออัตราส่วน คราวนี้มาดูอีกตัวหนึ่งครับอีก3อัน มาดูกันครับ เฮ้ยโอ้โหแล้วทำไมส่วนเป็น 4,000 นะพี่ปืน จำไว้ครับเราต้องการส่วนน้อยๆตัดศูนย์ออกไปก่อน แต่เราต้องการ เขียนร้อยละหรือเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย เราต้องการส่วนให้มันเป็นร้อยครับ น้องๆหลายคนมีวิธีไหมครับที่ทำให้ส่วนเป็นร้อยอะครับ จาก400ทำเป็นร้อยเอาอะไรหารดีหาร4ไงครับพี่เลยเอา4หาร ก็ได้กลายเป็น100ครับ เอา4หาร32ต้องเอา4หารบนหารล่างนะครับก็ได้กลายเป็น8ครับ พี่ได้กลายเป็น8ส่วนร้อย8ส่วนร้อยคิดเป็นร้อยละนะครับก็ได้กลายเป็นร้อยละ8ถูกไหมครับหรือถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้กลายเป็น 8% แค่นี้เองครับ นี่คือพื้นฐานง่ายๆครับนี่คือการเปลี่ยนจากเลขเศษส่วนให้เป็น ส่วนร้อย แล้วก็เป็นร้อยละแล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์ อีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าให้เป็นเปอร์เซ็นต์มาคราวนี้ก็ถามย้อนกลับครับซึ่งไม่ได้ยากเลยครับ 22% มันคือ22ส่วน100นั่นก็คือเศษส่วนเลยครับก็ใส่ไป22ส่วน100และถ้าเป็นอัตราส่วนล่ะครับอัตราส่วนเราก็ใส่ไปเลยครับอัตราส่วนก็เป็น22ต่อ100เพราะเศษส่วนกับอัตราส่วนเขียนต่างกันแค่ตัวนี้เป็นเศษส่วนแต่ตัวนี้เป็นจุดๆนั่นคืออัตราส่วน เอาใหม่ครับร้อยละ15ร้อยละ15มันคือ15ส่วน100ถูกต้องไหมครับ ถ้าเขียนเป็นเศษส่วนก็คือตามตัวนี้เลยก็คือเป็น15ส่วนด้วย100แต่ถ้าเป็นอัตราส่วนล่ะครับ ก็เป็น15ต่อ100นี่คือเบสิกทั้งหมดของการทำเรื่องอัตราส่วนร้อยละ อย่าลืมนะครับนี่คือเบสิกถ้าน้องสามารถเข้าใจพวกนี้ได้น้องจะเข้าใจได้อีกเรื่อยๆ ทุกอย่างมี ETC จัดให้ครับแล้วเจอกันครับ